สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนครับ อยู่กับผมเสี่ยตินพาซิ่งแปลกๆครับ วันนี้ผมก็เดินทางขับรถมาจากหน้างานอาจารย์สนนะครับ เจอคุณตาครับ แกเดินตากฝนอยู่ข้างทาง เนี่ย แล้วแกก็โบก แกโบกรถผมเลยนะ ไปด้วยไปด้วย ผมก็ อืม ยังไงเนาะ ตอนแรกผมก็จอดแล้วปึ๊บจอด ผมคิดอยู่เนาะ เออ เพราะว่าแกก็เดินไกลเนาะ แกว่าจะไปหมู่บ้านข้างหน้า แต่ใจหนึ่งผมก็กลัวนะ ผมก็กลัวนะครับ ใจหนึ่ง ผมคุยกับแกแล้ว แกคุยไม่รู้เรื่องเลยครับ ภาษาเขมร ผมคุยเขมรไป แกก็ได้แต่หัวเราะ คุยลาวไป แกก็ได้แต่หัวเราะ คือ กลัวนะ รู้สึกกลัว แต่ว่าใจหนึ่งก็สงสาร ก็เลยให้แกมาด้วยครับ ตอนแรกจะให้แกขี่ข้างหลังนะ แต่ให้ขี่ข้างหลังก็เดี๋ยวเปียกฝน ก็เลย ให้มานั่งข้างหน้าแหละ เอา คือกลัวเรื่องอะไรรู้ไหม ผมกลัว ผมกลัวจริงนะ คือทางอีสานอ่ะ เอาว่าพูดกันตรงๆเนาะ ทางอีสานส่วนมากคนแก่น่ะ อาจจะมีของอาจจะเล่นของเล่นอะไรนะครับ ก็ผมเองก็กลัวนะ กลัวคุณตาแกก็เป็นอาจจะเล่นของมีของมีอะไร คือเราไม่รู้จักเนาะคนแปลกหน้าเนาะ อย่างเงี้ย แต่ใจหนึ่งก็สงสารก็เลย พามาก็รับมาด้วยครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่า ถือว่าได้ช่วยคุณตาแล้วกัน แต่เรื่องกลัวบอกเลยว่าผมกลัว กลัว อ่า อย่างที่ผมบอกเลย อีสานมี ส่วนมากมีเล่นของนะครับ คนแก่ก็ไม่รู้ว่าคุณตาแกจะมีของหรือเปล่า แกว่าจะไปลงหมู่บ้านข้างหน้าครับ ตอนนี้ฝนก็ลงรินเม็ดมา ตาไปลงไหนตา ไปลงไหน แกไม่ตอบผมเลยดูอ่ะ เออแกหูหนวกหรือเปล่า ผมก็กลัวนะ พูดตรงๆพูดจากใจเลย แต่ว่า นี่ก็ถือว่าเราได้ ได้ทำบุญนะ เราได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ ได้ทำบุญ ได้ช่วยเหลือคุณตา ซึ่งแกก็เดินถือไม้เท้าเนี่ย แกจะมีไม้เท้าด้วยเห็นไหม มีไม้เท้า แกก็เดินค่อมแล้วก็ปิด ผ้าสบายมา ตากฝนนะครับ ตากฝนมา แต่ก็ ว่าเนาะ กลัวด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็ถือว่าเราช่วยแกแกจะคงไม่มีคงมีของแกคงจะไม่ทำอะไรผมหรอกมั้ง เนาะ ถึงหมู่บ้านแล้วครับอยู่ข้างหน้านี่ วันนี้ฝนก็รินเม็ดมาครับ ดูไปแล้วแกน่าจะอายุเยอะแล้วแหละ น่าจะหูหนวก น่าจะหูหนวกครับ ถ้าเป็นทุกคนทุกคนกลัวไหมครับ ไม่รู้แต่สำหรับผมผมก็กลัวนะคนแก่ คนแก่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกแหละ อีสานอ่ะ คนแก่ส่วนมากจะมีของครับ
โอ้ยฝนเนี่ย
งง
ตกดีแท้ๆเว้ย
อ้าว แกคุยแล้วแกคุยแล้ว ตาโจตา ตา ลงตรงไหน ฮะ ถึงหมู่บ้านแล้วนี่ ลงตรงไหนตา เอาแล้วบัดนี้ ตาแกจะลงตรงไหนเนาะบัดนี้ ฮะ ชี้ ชี้ครับ ชี้ไปทางนี้ทางนี้ป่ะ ตาทางนี้ เออชี้ชี้ไปทางนี้ ชี้ไปทางนี้ครับ ทุกคนช่วยผมดูเป็นสักขีพยานนะ วันนี้รับคุณตาครับ ไม่รู้จักกันในบ้านแกตรงไหนเนาะวันนี้เอา ตรงไหนตา ตา ตรงไหนนี่
ฮะ
ตรงนี้ป่ะ ตอนนี้บ้านโคกใหญ่เลยดินี่ ตรงนี้ไหม
แล้วไปบน
ฮะ ไปทางไหนล่ะ ตรงไหน เอาแล้ววันนี้ นี่ก็ถึงบ้านโคกใหญ่แล้วนะ แกว่าจะมาลงบ้านโคกใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวจอดถามตรงร้านค้านี้ก่อน ฮะ ตรงนี้แหละตา ฮะ
ฮะ
ถึงแล้ว
โอ้ย
งง ผมเองก็งงครับ
โอ้ย
อู้ แกก็ชี้ไปนู่นอย่างเดียวแหละ เดี๋ยวลงไปถามบ้านตรงนี้ดูก่อนรับเครื่องก่อน แกรู้จักหรือเปล่าเดี๋ยว ลองไปถามดูก่อนนะ เข้าห้อง
โอ้ยใช่ ไอ้รบไปรวยเลย
ป้า รู้จักคุณตานี่ไหม
ไหน เออไม่ใช่คนบ้านนี้
อะไร
เอ็งรู้จักไหมตาคนนี้
อ้าว
เอ็งไม่รู้เราไม่รู้จักหรอก
ไม่ใช่คนบ้านนี้เหรอ
เจอแกอยู่ที่ไหน
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
เอา เจออยู่สระตรง ทางมาจากเนี่ยสระใหญ่อะ มาจากสามขาน่ะถนนลูกรังอะ
อ๋อไอ้สายไอ้นั่นน่ะไอ้น้องไอ้น้องสวาย
เออแกว่ามาบ้านโคกใหญ่ แก
นี่แหละบ้านโคกใหญ่แต่ว่าแกไม่ใช่คนอยู่นี่
แกโบกรถผมผมก็เลยพามาด้วย
อ๋อแล้วถามแกว่าแกจะไปหาใคร
ไม่รู้
เอา
เออแกเดินไปไหน
จะเดินไปไหนเนาะเนาะ
อยู่ทางสามขาหรือเปล่าหรือว่าอยู่ไหน
ไม่รู้แกเดินตากฝนมาแล้วแกก็โบกรถผมมาว่าไปบ้านโคกใหญ่
แล้วมาหาใครก็ได้ถามแกอยู่ไหม
ถามก็ไม่รู้หรอกชี้แต่อย่างนี้ นี่
โอ้มันไปไหนเนาะเนาะ
เออ
จะฝนตกด้วย
เดินไปไหนแล้วนั่นนะ
เออ สงสารแกไม่ใช่อะไรหรอกเนาะ
ครับ
แก่แล้ว
ถามแกแล้วไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ มันจะไปไหนอีกเนี่ยนะ
เห็นแกเดินแกแกมุ่งหน้ามานี่เถอะใช่ไหมแกแกมาจากทางไหนทางสามขา
ครับ ทางสามขาน่ะ
โอ้สงสัยจะอยู่บ้านนู้นละมั้งถ้ามาจากนู่นน่ะ
นี่ แกเดินมาจากมันจะมีถ้าแยกเลี้ยวขวาไปนนเจริญเนาะ
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ตรงมาน่ะแกเดินเลยสามแยกมานิดหน่อยแกก็เลยโบกรถผม
ไม่ใช่คนมันไม่ใช่ไม่ใช่คนผู้ใหญ่
บอก
ครับไม่ใช่
อ้าวแกเดินไปไหนเนาะบัดนี้
เออ
อืม
นู่นไปแล้วไป
ไปแล้วแต่ไม่รู้ไปไหน
แกหลงแกต้องหลง
นั่น
แกต้องลงแน่นอนอ่ะยังไง ให้ไปฝากบ้านผู้ใหญ่ดีกว่า
ฮะ
เอาแกคืนไปฝากบ้านผู้ใหญ่ตรงไอ้ไอ้ตรงร้านค้าเนี่ย
นู่นแกเดินไปนู่นแล้ว
เลี้ยวไปนู้นเหรอ
อืม
โอ้ แกจะไปไหนแกป่านนี้แล้วเนาะ ไม่แต่อยู่บ้านผู้ใหญ่เขาจะได้โทรหากันไง
มีเบอร์ผู้ใหญ่ไหมล่ะ โทร
แกมีเบอร์ผู้ใหญ่ไหมอ่ะ
โทรบอกผู้ใหญ่ละให้มาดูหน่อย เผื่อแกหลงแก
เออแกหลงแกอะไรอ่ะสงสาร
อะไรไง คนแก่แล้ว
แกหลงอยู่ตามป่าแล้วดูอ่ะฝนตกด้วย
เราไม่มีเบอร์ผู้ใหญ่เลย
เออไม่มีเบอร์ผู้ใหญ่
ผมก็ไม่รู้จะพาไปที่ไหนเนาะแกว่ามานี่เนาะ
ไม่ถ้าถ้าถ้าเสียดายแกถ้าอยู่ในรถจะได้ไปไปฝากบ้านผู้ใหญ่ยังไงเผื่อคนแก่คนหลงอ่ะ แต่แต่ถามว่าถ้าคนจรจัดไม่ใช่สภาพนี้
อืม
ต้องมีกระเป๋าต้องมีอะไรใช่ไหมแต่คนแบบ
แม่บ้านผู้ใหญ่อยู่ตรงไหน
นี่นี่เนี่ยตรงร้านค้าตรงเนี้ย
เนี่ยร้านค้าตรงสาม
ที่มีรถเกี่ยวนะ
ฮะ
ที่มีรถเกี่ยว
เลิศเลิศ เลิศเลิศ
เลยไปหน่อยนึง
เลิศไปนิดนึง
เดี๋ยวไปบอก
ยังไงไปถามผู้ใหญ่ดีกว่าเพราะว่าดูทรงแกแล้วต้องเป็นคนหลงแน่นอนอ่ะ
ไปถามผู้ใหญ่ดู ครับ เดี๋ยวไปถามผู้ใหญ่ดูก่อนนะ ทุกคน เดี๋ยวผมไปถามผู้ใหญ่ก่อนให้ผู้ใหญ่มาดูไหม กลัวแกจะเป็นคนเก๋ไหม กลัวแกจะหลงจะลืมไหม นี่บ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่ตรงไหนเนาะบ้านนี้เอา บ้านผู้ใหญ่ เลี้ยวขวาตรงนี้หรือเปล่า ผู้ใหญ่อยู่ไหมครับ ผู้ใหญ่ไม่อยู่ป่ะ
ผู้ใหญ่ไปยังไง
เอ๊ะทำยังไงล่ะ
อะไรเหรอ
ไม่พอดีผมผมรับคนแก่มาแกเดินมาจากไอ้ไอ้บ้านสามขาน่ะ แกว่าแกอยู่โคกใหญ่
คนไหนนะที่
พอพอมาส่งแล้วถามร้านค้านู่นแกบอกไม่ใช่คนบ้านนี้
อืม
แกลงเดินไปทางนู่นแล้ว
ไม่รู้
คนแก่อะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ กลัวแกจะเก๋มากแล้วแกหลงลืมอะไรเงี้ย
อืม คนไหนเดินไปทางไหนนะ
นู่นเดินไอ้ซอยนู่นน่ะ
อ๋อซอย
ซอยแรกเลี้ยวซ้ายอ่ะแกเดินไปทางนู่นแหละ ทำยังไง
แกแกรู้จักคนแถวนั้นด้วยหรือมั้ง
ฮะ
แกรู้จักคนแถวนั้นด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้ถามไปก็ไม่รู้ ถามก็ไม่ได้คุยอะไรเลย
ถ้าร้านค้าตรงนั้นเขาว่าไม่ใช่อาจจะไม่ใช่คนตรงนี้
ครับเพราะว่าไม่ใช่คนบ้านนี้
แกรับมารับมาจากไหนนะ
นี่ไอ้เส้นไปบ้านสามขาเนี่ย
อ๋อ
แกเดินมาจากฝั่งนู้นแหละ
แก ถ้าถ้าคนแกแถวนู้นจะมี แกเคยมาตอนนั้นมา
ผู้ชายนะ
ผู้ชาย
ถือไม้เท้าด้วย เคยเห็นไหม
ตอนนั้นไม่รู้ถือไม่ถือไม่รู้แต่ว่า ร้านแกหรืออะไรได้ได้ลูกสะใภ้อยู่คุ้มนั้นอ่ะคุ้มคุ้ม
บอ
จ้ะ ผู้ชายแก่ๆหน่อย
อ๋อ ครับ
จ้ะ
คนคนแก่เลยแหละ
จ้ะผู้ชายแก่
อ๋อ
แกตอนนั้นแกว่าแก มาหามาหาลูกสะใภ้แก
ครับ
โอ้หลานสะใภ้ นี่แกแกแกหลงหรือว่ายังไงไม่รู้แกเดินไปนู่นมีคนรับมา
บอ
จ้ะ
อ๋อ เดี๋ยวผมไปดูก่อนแกเดินไปทางนู้นแหละเมื่อกี้
จ้ะ จะลองไปดูสิ
ครับ
แกจะถ้าถ้าคนเพราะว่าบ้านแกจะอยู่ทางนู้นนะอยู่ทางเนี่ยทางนอกไป
ครับ
ไปทางเส้นไหนสามขาไปเส้นไหนของ
เดี๋ยวไปดูก่อน โอ้พอดี ผม ต้องรีบไปธุระด้วยครับไม่ได้แวะไปดูแกแล้ว พอดีต้องรีบไปธุระไป เอาเอกสารเล่มทะเบียนไอ้ เจ้ารถเครนนะครับสามใบปัดนะครับ อยู่บุรีรัมย์นู่นนะ โอเคครับก็ ถือว่าได้ช่วยแกแล้วล่ะแกว่ามาโคกใหญ่เนาะก็พาแกมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าแกจะไปทางไหนต่อก็ไม่รู้ อย่างที่ผมบอกแหละผมค่อนข้างจะกลัวหน่อยว่าไม่รู้จักเนาะ แต่ว่าความกลัวกับความที่เรา ช่วยเหลือคนมันก็ สามารถ ทำให้เราแบบ มีความแบบ ภูมิใจอะที่เราได้ช่วยคนแล้ว โอ้จะเป็นคนแก่หลงลืมอย่างเงี้ยเดินลืมทิศลืมทางอย่างเงี้ยผมกลัวอย่างนี้แหละ แต่ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวมาถึงหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวเขาก็เห็นเขาก็จะ ช่วยเป็นหูเป็นตากันแหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะ สวัสดีครับผม